ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ดวงชะตาของท่านในเดือนมิถุนายน นะครับสองห้าหกเจ็ดนะ เดือนที่นะครับดาวเกตดาวพระเกตได้ย้ายมาทับลัคนาราศีมังกรน่าจะช่วงประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด อะไรเนี่ยแหละนะครับ แต่เอาเถอะนะครับมันมีดาวอีกดวงหนึ่งที่ย้ายไปเป็นเกษตราธิบดีนั่นคือดาวอังคาร นะครับย้ายไปได้เกษตราธิบดีในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงานและดาวเจ้าเรือนการงานเองคือดาวศุกร์ ก็ได้ย้ายนะครับไปร่วมนะครับกับดาวอาทิตย์ซึ่งมันย้ายวันติดๆกันเลยนะฮะวันดาวศุกร์เนี่ยย้ายวันที่สิบสี่มิถุนายนถัดไปอีกวันหนึ่งก็ดาวอาทิตย์ย้ายสิบห้ามิถุนายน การงานของคุณยังมีความสำเร็จดีแต่มีเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาเยอะ แล้วกำลังที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับภายในอะไรบางอย่างในเรื่องการงาน แต่อย่างหนึ่งที่บอกได้ชัดเจนที่สุดคือ ไอเดียหรือความคิดใหม่ๆของคุณสิ่งที่คุณมีแพลนจะทำนะครับน่าจะมีความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ นะอาจจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆแพลนอยากจะทำอันนู้นทำอันนี้ฉะนั้นช่วงกลางๆเดือนมิถุนายน น่าจะได้ขยับน่าจะได้เริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่ง จะว่าไปแล้วนะครับในเรื่องของการเงินการทองชาวลัคนาราศีมังกรถือได้ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ช่วงต้นต้นเดือนมิถุนายนเลยช่วงนั้นมีโอกาสจะได้เงินได้ทองหรือมีอินคัมอะไรเข้ามานะครับเพราะว่าดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภก็ไปได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ฉะนั้นช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามิถุนายน ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสจะได้เงินได้ทองได้ลาภอาจจะมีลาภจากการเสี่ยงโชคก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินให้ทองก็ได้เป็นไปได้ทั้งนั้น หนึ่งถึงห้า จึงเป็นช่วงจังหวะและโอกาสที่ดีของชาวลัคนาราศีมังกร หกถึงสิบนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ช่วงนี้การงานก็ยังดำเนินไปได้ดี แต่อาจจะมีเรื่องรักๆหรือมีใครมาถูกอกถูกใจคุณก็มีความเป็นไปได้ นะครับ หกถึงสิบ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิบหกถึงยี่สิบนะครับเป็นช่วงจังหวะที่การงานมีความก้าวหน้าเหลือเกิน นะครับมีความก้าวหน้ามีความเฮงมีความปังเข้ามานะครับงานขยับไปในทิศทางที่ดีแล้วก็แล้วก็แล้วก็คุณเองนั้นจะมีความสำเร็จ นะครับในทิศทางที่บ่งบอกว่าชะตาชีวิตมีความก้าวหน้า นะนะครับสิบหกถึงยี่เอ่อสิบหกถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าการเงินการทองก็ขยับดีขึ้นอีกมีข่าวดีในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามามีลาภผลการเงินที่ดีเข้ามานะครับแล้วก็ ยี่สิบหกจนถึงสามสิบช่วงนั้นงานก็จะมีอะไรให้ทำเบ็ดเตล็ด อยู่ นะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีมังกรนะ ชาวลัคนาราศีมังกรคุณดาวเสาร์ของคุณไปอยู่ในเรือนการเงิน จะมีโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทอง มีข่าวดีในเรื่องการเงินเข้ามานะครับเป็นช่วงจังหวะที่คุณขยันและก็อยากจะทำโน่นทำนี่ให้เกิดความสำเร็จนานับประการทีเดียวแต่ก็จะทยอยทยอยค่อยๆขยับเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักนั้นมันสลับดีกับไม่ดีในช่วงครึ่งเดือนแรกก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครึ่งเดือนหลังอาจจะไม่ค่อยได้อย่างใจนักก็อย่าเอามาเป็นปัญหาอย่าเอามาจุกจิกใจก็แล้วกันครับมองข้ามๆมองผ่านๆไป แต่ภาพโดยรวมๆนั้นถือว่าชะตาชีวิตของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้วผมก็มีความเชื่อมั่นว่ามันจะไปในทิศทางที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร นะ คือช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวศุกร์มันไปอยู่ในตำแหน่งที่เอ่อ ทำให้ชาวมังกรอาจจะจุกจิกใจเรื่องความรักหรือ ถ้ามีใครเข้ามาชอบพอขอให้ดู background ดูสถานะเขาให้ดีว่าคนคนนี้มาดีหรือไม่ดีอย่างไร นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ใครที่มีคนมาคุยใหม่ๆถ้าเกิดมาคุยกันในช่วงครึ่งเดือนแรกอันเนี้ยพอที่จะคุยได้แต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยอย่าไปคุยอะไรมากนะครับเพราะดูเหมือนกับเออ จะสู้ช่วงครึ่งเดือนแรกไม่ได้แต่ภาพโดยรวมๆในเรื่องการเงินการทองการงานน่าจะขยับในทางที่ดียิ่งขึ้นมีโอกาสจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรต่างๆหรืองานที่คุณรับผิดชอบอยู่แต่ก็จะไปในทิศทางที่ดีที่น่าพึงพอใจนะครับ ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดีกับดวงชะตาในเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ไปก่อนนะ สวัสดีครับ ลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดวงชะตาในเดือนมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เดือนที่นะดาวย้ายออกจากลัคนาราศีของคุณสามดวงด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือดาวพุธ สองคือดาวศุกร์ สามคือดาวอาทิตย์ เป็นการย้ายออกนะครับ ไปอยู่ในเรือนการเงิน คงมีแต่ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูที่ยังทับลัคนาราศีพฤษภอยู่ ในยะความหมายแห่งการพยากรณ์ตรงนี้บอกได้ชัดเจนว่าชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือน มิถุนายนเป็นเดือนที่คุณนะครับจะมีโอกาสมีลู่ทางในการเมคมันนี่ในการหาเงินได้หลายทาง หรืออาจจะมีเงินพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาก็มีความเป็นไปได้ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีพฤษภเอง นะครับ เดินไปอยู่ในเรือนการเงินแล้วก็อยู่กับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุ ต้องบอกให้ฟังแบบนี้ว่า ชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสที่จะมีกำไรกำไรจากการค้าหรือธุรกิจหรือมีไอเดียอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามา และชาวลัคนาราศีพฤษภเองนะครับคุณน่าจะมีนะครับโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะได้เริ่มทำ มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคจากสิ่งที่คุณจะได้ลงมือลงแรงทำตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งที่บอกได้ชัดเจนนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นดาวลาภมาทับตำแหน่งดวงคุณ จะหันไปทางไหนหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด คุณยังเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับที่จะเจรจาต่าอวยอะไรก็ตามคนให้การเชื่อถือคนให้การยอมรับ ดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีของคุณคือดาวศุกร์โคจรไปอยู่กับดาวพุธ นะครับซึ่งพุธได้เกษตราธิบดีศุกร์กับพุธเป็นคู่ธาตุน้ำโอ้โหแสดงว่าในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย ให้ผ่านวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าไปก่อนนะหกถึงสิบ สิบเอ็ดถึงสิบห้าช่วงนั้นเจรจาอะไรก็ได้เงินเจรจาอะไรก็รับทรัพย์รับโชค หนึ่งถึงห้าอาจจะไม่ค่อยดีนักช่วงนั้นขับรถขับราให้ระวัง พยายามอย่ามีโทสะง่ายอะไรที่ดูแล้วไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเองพยายามอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นเรื่องของคนอื่นเป็นเรื่องของใครก็ให้เขาจัดการไปอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย พอหกถึงสิบ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ช่วงนั้นการเงินการทองดีมากหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองมีโชคดีเข้ามานานับประการทีเดียว และชาวลัคนาราศีพฤษภเองนะครับมาต้องมาระวังอีกครั้งหนึ่งในช่วง สิบหก จนถึง ยี่สิบ ช่วงนั้นให้สงบปากสงบคำอย่าไปเจรจาอะไรที่ทำให้ตัวเองนั้นเสียเปรียบหรือเจรจาแล้วตัวเองติดลบอะไรที่เราไม่รู้ก็ไม่ต้องไปแสดงความคิดเห็นใดๆชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับมาถึงช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ช่วงนั้นงานอาจจะมีการแก้ปัญหาเยอะหน่อย ใครที่ต้องทำงานแบบรวมกลุ่มเป็นทีมอาจจะต้องแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับผู้ร่วมงานอยู่บ้าง คุยกันแล้วสื่อสารกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ค่อยแฮปปี้ พอ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ มิถุนายนการงานกลับจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอีกครั้งไอ้ที่คุยไม่รู้เรื่องคุยไม่ค่อยแฮปปี้ก็น่าจะคุยกันแล้วมีความรู้สึกแฮปปี้แล้วก็สบายใจมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับสรุปความรวมๆนะในเดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่การเงินจะขยับดีขึ้นอย่างมาก อย่างน้อยที่สุดนะครับถ้าของเดิมมันดีอยู่แล้วก็จะมีรายรับพิเศษจากตรงโน้นตรงนี้เข้ามาหรือได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆที่แปลกออกไปจากเดิมและทำให้เราสนุกทำให้เรามีความกระดีกระดาอยากกระทำและก็นั่นแหละครับก็เป็นอะไรที่ส่งผลดีให้อย่างมากสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ นะ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองย้ายราศีในวันที่สองมิถุนายนเดินเข้าเกษตราธิบดีแต่อยู่ในเรือนวินาศ ใครที่มีคู่อยู่แล้วจะรู้สึกว่าจูนกันได้ดียิ่งขึ้นแฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้นแต่ส่วนใหญ่แล้วชาวลัคนาราศีพฤษภไอ้ดาวที่เดินแบบเนี้ยความรักมันจะคบหากันแบบไม่เปิดเผยซึ่งจะส่งผลดีกว่าการคบหากันในแบบเปิดเผยเพราะดาวอยู่ในเรือนวินาศนั่นเอง อย่างไรก็ตามต้องพยายามอย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาจุกจิกหัวใจอย่าเอามาหงุดหงิดขอให้ตัวเองนั้นนะครับทราบไว้ว่าดาวความรักดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาแฮปปี้ขึ้นแล้วนะครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่ก็น่าจะมีคนเข้ามาชอบพอมาถูกใจแต่ความรักความรักหรือความสัมพันธ์ ก็น่าจะดำเนินไปแบบลับๆไม่เปิดเผยเพราะดาวไปอยู่ในเรือนวินาศนั่นเอง แต่ทั้งหมดทั้งมวลหากรบกลบนี้แล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากกว่าเสียในเรื่องความรักสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ย้ำนะในเดือนมิถุนายนจังหวะและโอกาสที่ดีเรื่องงานกำลังเข้ามา แล้วก็จะมีความเจริญก้าวหน้าหยิบจับอะไรก็จะได้เงินได้ทองมีความโชคดี นะครับแล้วก็ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะไอเดียอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนตรงนี้มีโอกาสจะเอาไปทำแล้วสำเร็จรับทรัพย์รับเงินแน่นอนซินแสหมิงขอให้โชคดีสวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ดวงชะตาของท่านในเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด นะครับเดือนที่ดาวอาทิตย์นะครับแล้วก็ดาวศุกร์ ไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าเขาเรียกเรือนที่สิบเรือนกัมมะอาทิตย์ไปได้ราชาโชคแล้วก็ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะครับซึ่งอาทิตย์กับศุกร์นั้นเป็นคู่สมพล ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ซินแสหมิงบอกได้เลยว่าการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์จะขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นกระเตื้องขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านๆมา รอเงินอะไรอยู่ก็มีโอกาสจะได้แม้อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ก็ได้นะครับเพราะว่าด้วยเหตุผลของดาวมันเดินไปในทิศทางที่ดี แต่ดูเหมือนว่าชาวลัคนาราศีกันนั้นอารมณ์ก็ยังไม่ค่อยบ่จอยนักยังไม่ค่อยแฮปปี้นัก นะครับดาวราหูนะครับเล็งลัคนาราศีกันอยู่ บางทีก็จุกจิกหงุดหงิดไม่น้อยบางทีก็เอาเรื่องเอาราวจากตรงนู้นตรงนี้มาปฏิปต่อทำให้ตัวเองจุกจิกใจยุ่งยากใจในเรื่องของงาน นะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพสักนิดหนึ่งเพราะว่าดาวอังคารก็ย้ายย้ายไปเกษตราธิบดีอังคารจะย้ายในวันที่สองมิถุนายน พออังคารย้ายปั๊บอังคารกับเสาร์มันก็ทำมุมปลายหอกกับชาวลัคนาราศีกันต้องระวังสุขภาพร่างกายไว้บ้าง อย่าหักโหมจนเกินไปหาเวลาออกกำลังด้วยแต่ก็ออกแบบพอเหมาะพอควรกับตัวคุณเองนะซึ่งคุณจะรู้ว่าคุณพอเหมาะพอควรแค่ไหนถูกไหมนะครับ หนึ่งถึงห้านะหนึ่งถึงห้ามิถุนายนช่วงนั้นอารมณ์ร้อน นะครับอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายเห็นอะไรแม่งขวางหูขวางตาไปหมด นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เราเองนั้นเหมือนกับ control อารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้พอหกถึงสิบ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นะครับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันหกถึงสิบจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นและเหมือนกับมันมีอะไรเข้ามาทำให้เรากระชุ่มกระชวยแฮปปี้ด้วยนะครับในเรื่องของความรักนะสิบเอ็ดจนถึงสิบห้าช่วงนั้นการงานก็ขยับเปลี่ยนแปลงดี จะมีข่าวเรื่องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเป็นเรื่องที่ยากยากเป็นเรื่องจุกจิกใจแต่ก็จะทำให้สำเร็จได้อย่างดี สิบหกถึงยี่สิบช่วงนี้ให้ระวังเรื่องตุกติกเรื่องโกงโกงหรือเรามีความไม่แฮปปี้ นะครับกับการที่เรามี contract อะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานแล้วคนที่ contract กับเรานั้นพูดจาไม่เป็นคำพูด หรือนะครับเรามีความรู้สึกคาดหวังอะไรบางอย่างมันไม่เป็นไปตามนั้นเราก็หงุดหงิดใจนะนี่นะครับ สิบห้า สิบหกจนถึงยี่สิบพอยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้าช่วงนั้น happy ขึ้นมากเลยมีความรู้สึกสบายใจปลอดโปร่งมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นคนโสดก็มีโอกาสจะมีคนที่ถูกใจเข้ามารักเข้ามาชอบนะครับแล้วก็ยี่สิบหกจนถึงสามสิบช่วงนั้นโชคดีในเรื่องของการเงิน นะ จะมีเงินเข้ามามีโชคดีในเรื่องเงินเข้ามาติดต่ออะไรก็ดูง่ายกว่าช่วงที่ผ่านๆมาตั้งเยอะตั้งแยะ อย่ากันนั้นเลยนะครับชาวลัคนาราศีกัน นะต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ในเรื่องของความรักเรื่องคู่ครองนั้นผมขอแยกย่อยออกเป็นสามแบบ คนโสดมีโอกาสพบรักจากโลกออนไลน์โลกโซเชียลคนโสดนะมีโอกาสพบรักจากโลกออนไลน์โลกโซเชียล คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับจะคุยประสานกันดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาแม้จะยังไม่ทั้งหมดแต่ก็ happy ขึ้นสบายใจขึ้น นะครับส่วนคนที่คบหากันอยู่ในแบบที่สถานะไม่ชัดเจน ก็ไม่ต้องไปกระเฮี้ยนกระหือรือจะต้องเปิดตัวหรืออะไรมากมายหรอกครับนะเดี๋ยวมันจะเรียกแขกเรียกปัญหาจุกจิกใจเปล่าๆถ้าคุณกับเขาไปด้วยกันได้ดีต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลกันได้เอื้ออาทรกันได้ดีก็ดีแล้ว นะครับไม่ต้องไปเอาความชัดเจนหรือจะต้องไปประกาศอะไรให้โลกรู้มากนักหรอกเดี๋ยวมันจะนำความยุ่งยากใจมาให้ภายหลังเพราะชาวลัคนาราศีกันคุณเองก็เป็นที่จับตาของคนหมู่มากเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันนะครับ ทีนี้อธิบายมาถึงตรงนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกัน คืออาทิตย์กับศุกร์เนี่ยมันไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าในเรือนการงาน แล้วคุณก็เป็นคนที่โดดเด่นมากในเรือนการงานแต่พยายามนะครับ ผมติงไว้นิดหนึ่ง มีความสำเร็จมีคนชื่นชมได้โอเคแต่อย่าพยายามไปเขาเรียกว่าคือต้องพยายามอ่อนน้อมถ่อมตัวไว้ นะครับอย่าไป show off โชว์พาวมากเพราะว่าราหูยังเล็งลักอยู่ นะครับมันมีทั้งคนที่ ถูกใจคุณถูกอัธยาศัยคุณไอคนที่เพ่งเล็งหรือแม่งคอยจับผิดคุณแม่งก็มี โดยเฉพาะไอราหูที่เล็งลักอยู่อังคารกับเสาร์มันทำมุมปลายหอกอยู่เนี่ยนะครับต้องรู้หลบเป็นรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะติงชาวลัคนาราศีกันเอาไว้ก็แค่นี้แหละแต่ว่านอกนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับดวงชะตาในเดือนมิถุนายนซินแสขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่าน โชคดีไปก่อนสวัสดีครับ